ทุกคนต่ออีกต่อต่อ เฮ้ยอีลุงพรชัย โอ้ยอีห่าอีตาแก่ คุณยายแกลนดี้ จะพาฉันไปสายอีก ตุปชาสบายอันนี้มันไม่เหมือนกับตัวเราเลยนะ เข้าใจไหมลุง เฮ้ยห้องนี้ห้องอะไรอะอยากรู้อะ เปิดประตูให้ฉันเข้าไป เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์คอปเตอร์คอปเตอร์ว้ายก็ไปไม่ได้ อุ้ย อุ้ยไม่เสียงอย่างนั้นอ่ะ อุ้ยอีเค อุ้ยเสียงมันดิ อุ้ยเราเหมือนเราแสบตา เราเหมือนเราแสบตาแล้วโอ้อ๋อเขาฝึกทหาร เป็นหมาเป็นอะไรวะ ฝึกหมาให้เป็นทหารอะ แล้วมึงดูจากหมวกกูดิจะเป็นทหารได้ไงวะ ห้องหิงหิงห้องห้างห้างหิงหิงห้องห้างห้าง ฮ่าไปกู เดี๋ยวเดี๋ยวจะจับเกดากหมดเลย Go <laughs> กูเจอก่อนใครเลย <laughs> โอ้ยสายตาดีจังวะ ดูดีๆมันอาจจะอยู่ในเปลือกหอย อ๋ออยู่นี่ไง โอ้มึงไปเปลี่ยนเสียงใหม่เถอะนะ โอ้พวกเธอพลาดแล้วล่ะ เฮ้ยมึงเปลี่ยนหลอดลมใหม่นะเว้ย เอาเสียงเป็นแบบเนี้ย เคยเห็นไหมหมาปิ้งย่าง ห้างห้างห้าง ต่อไป ดูดีๆแล้วมันอาจจะอยู่ในเปลือกหอยก็ได้ ฮะ ให้กูว่ายน้ำไปนี่นะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ เออมึงเก็บไปแล้วกูไม่เก็บแล้ว ไปเปลี่ยนหลอดลมใหม่นะ มีปลาด้วย ที่ไหนอะ โอ้ยแก่แล้วมันนั่งหาพ่อมึงสิตรงเนี้ย มันมีสองอันเขาบอก ไม่มีหรอกคนกวนกูไหวโง่ดิ ทุกคนคะขอจบแค่นี้นะและทุกคนนะคะ บุยบุย